ปัญหานกเขาไม่ขันหรือสมรรถภาพทางเพศที่ลดลง เป็นเรื่องที่สร้างความกังวลใจนะครับให้กับผู้ชายหลายคน โชคดีที่ปัจจุบันนะครับมีตัวช่วยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของยา และอาหารเสริมนะครับที่หาซื้อได้เนี่ยไม่ยากบางตัวเนี่ยมีขายในเซเว่นด้วยนะครับแต่ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับควรทำความเข้าใจประเภทและข้อควรระวังของแต่ละผลิตภัณฑ์ เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง และคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 10 ยาและอาหารเสริมนะครับเพิ่มสมรรถภาพเพศชายที่หาซื้อได้ง่ายตามร้านขายยาทั่วไป บางตัวเนี่ยมีขายในเซเว่นด้วยนะครับก่อนไปเข้าสู่เนื้อหายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่ 1 กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มยาของแผนปัจจุบันนะครับเป็นยาควบคุมนะผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะครับควรใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชเท่านั้นนะครับเพราะว่าจะมีฤทธิ์โดยตรงต่อร่างกาย และก็อาจจะมีผลข้างเคียงตามมาได้นะครับตัวแรกนั่นก็คือ Pfizer Viagra นะครับไวอากร้าตัวนี้นะครับจะเป็นต้นตำรับจากอเมริกานะครับเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะครับซึ่งตัวยาในไวอากร้าไฟเซอร์นี้นะครับจะมีตัวยาที่ชื่อว่าซิเดนาฟิลซึ่งเมื่อร่างกายนะครับได้รับตัวยานี้เข้าไปนะครับจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะครับไปยังน้องชายของเรานะครับทำให้มีการแข็งตัวนั้นได้ดีขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะใช้หรือจะซื้อเนี่ยก็ระวังของปลอมด้วยนะครับตัวที่2นะครับจะเป็น Sidegra นะครับจะเป็นไวอากร้าที่ผลิตโดยองค์การเภสัชกรรมของไทยนะครับซึ่งจะมีตัวยาชนิดเดียวกับ Pfizer Viagra เลยก็คือซิเดนาฟิลแต่ราคาเนี่ยจะเข้าถึงได้ง่าย และก็มีอย.ปลอดภัยนะครับมีใบรับรองสามารถหาซื้อได้นะครับตามร้านขายยาที่น่าเชื่อถือนั่นเองครับต่อมาจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของอาหารเสริมและสมุนไพรผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นะครับมักจะใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะครับอย่างเช่นโสม กระชายดำ ถั่งเช่า หอยนางรม และสมุนไพรอื่นๆ เพื่อบำรุงสุขภาพและสมรรถภาพนั่นเองครับตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือ MUNZ XT จะมี 2 สูตรด้วยกันนะครับนั่นก็คือสูตรของสีเงินเนี่ยจะเป็นสูตร 3 ทหารเสือนะครับซึ่งจะมีสารสกัดจากถั่งเช่า โสม หอยนางรมนะครับแล้วก็สูตรที่ 2 ก็เป็นกล่องสีทองนะครับซึ่งจะเป็นสีทหารเสือจะเพิ่มกระชายดำเข้าไปนะครับแต่โดยรวมเนี่ยจะเหมือนกันจะคล้ายๆกันนะครับที่หาซื้อได้ง่ายนะครับในเซเว่นก็มีที่จะเน้นนะครับในส่วนผสมของสมุนไพรนั่นเองครับตัวที่ 4 จะเป็น ARG-N-ORN GIFFARINE ซึ่งจะอุดมไปด้วยนะครับ แอล-อาร์จินิน และ แอล-ออร์นิทีน นะครับจะเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการไหลเวียนโลหิต และบำรุงร่างกายโดยรวมนะครับตัวที่ 5 จะเป็น MarvelX นะครับซึ่งจะรวมสารสกัดจากธรรมชาตินะครับหลากหลายชนิดนะครับเช่นถั่งเช่า กระชายดำ และโสมนะครับที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนั่นเองครับ 6 มิกาโดะตัวนี้นะครับจะเน้นสารสกัดจากถั่งเช่า หอยนางรม และแร่ธาตุจากสังกะสีนะครับที่ช่วยบำรุงและเพิ่มความฟิตนั่นเองครับ 7 Payman ซึ่งจะใช้ส่วนผสมนะครับจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% นะครับตัวนี้เช่นโสม เห็ดหลินจือ ถั่งเช่า ซึ่งจะเน้นการบำรุงและเพิ่มความกระฉับกระเฉงนั่นเองครับ 8 OMG Emperor ผลิตจากสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 21 ชนิดนะครับ เช่นโสมเกาหลี ถั่งเช่า และมะเขือเทศนะครับ ซึ่งจะช่วยบำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็เพิ่มความคึกคักนั่นเอง ตัวที่ 9 นะครับจะเป็น Yes by KKY นะครับ ผลิตด้วยวิธีสกัดเย็นนะครับ ซึ่งจะเน้นการบำรุงสุขภาพทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ นอกจากจะช่วยเรื่องสมรรถภาพแล้วนะครับ ยังมีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจและสมองอีกด้วยนะครับ ตัวที่ 10 GK24 นะครับจะเป็นยาบำรุงร่างกายจากตำรับสมุนไพรจีน ช่วยบำรุงสุขภาพเพศชายแบบโดยรวมนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อได้ในเซเว่นนะครับถึงแม้ผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับฟังดูแล้วเนี่ยจะดูน่าสนใจ แต่การเลือกใช้ที่ถูกต้องและปลอดภัยนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก่อนที่เราจะซื้อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั้ง 10 ตัวเนี่ยที่ผมยกมานะครับควรที่จะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะหาสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงแล้วค่อยเลือกผลิตภัณฑ์นะครับที่เหมาะสมกับคุณจริงๆเราควรที่จะเลือกซื้อเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.นะครับและผลิตจากบริษัทที่น่าเชื่อถือด้วยซึ่งการที่เราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับคุณอาจจะได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพและอาจจะมีสารอันตรายเจือปนได้นะครับซึ่งสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกันนะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลดีกับคนอื่นเนี่ยเมื่อได้นำมาใช้กับตัวเราเองอาจจะไม่ได้ผลหรือมีผลข้างเคียงกับคุณได้นะครับสุขภาพที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในปัญหาของตัวเองการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญคือทางออกที่ดีที่สุดนะครับ10 ยาอาหารเสริมที่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะครับที่หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปบางตัวเนี่ยมีขายในเซเว่นด้วยนะครับหากใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ